ไม่ได้ยั่วนะคะทุกคน อืม อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เมย์เองนะคะ วันนี้นะคะ เมย์จะมาทำเมนูข้าวผัดกิมจิค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองชมได้เลยค่ะ ข้าวผัดกิมจินะคะ ประกอบไปด้วย โชยุญี่ปุ่นนะคะ กิมจิค่ะ แล้วก็ซอสโคชูจังนะคะ หมูสามชั้นค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลินั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ข้าวแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกหามาได้เลยนะคะ สาหร่ายค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็ขอผัดหมูสามชั้นก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลย น้ำมันเดี๋ยวเมย์ใส่นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำมันจากหมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะออกมาอีก กลัวเหมือนกันนะคะทุกคน กลัวน้ำมันกระเด็นนะคะเมย์เคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการทำอาหารมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะทำข้าวผัดกิมจินะคะ เมย์ยอมค่ะ โอเค เดี๋ยวเราใส่หมูไปเลยนะ จะรอดไหมคะทุกคน น้ำของมันหมูนะคะ เริ่มออกมาแล้วค่ะ จากตอนแรกที่ติดกระทะนะคะ มันก็เริ่มแบบไม่ติดกระทะแล้วค่ะ อืม หอมมากเลยทุกคน เราก็ผัดหมูให้สุกเลยนะคะ หอมหอม หิวแล้วอ่ะ <laughs> ใจเย็นนะ ใจเย็น โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหลังจากหมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะใส่กิมจิเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงมาเลยค่ะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงรสกันนะคะ ใส่ซอสโคชูจังเข้าไปค่ะ นะคะ เมย์ก็จะใส่ไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ออกรสหวานหอมของซอสโคชูจังนะคะ แล้วก็ใส่โชยุญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่ไปนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ โอเคค่ะ แล้วก็คนค่ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาข้าวค่ะ ของเมย์จะใช้เป็นแค่ข้าวหนึ่งถ้วยนะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอลองชิมดูก่อนนะคะ ใส่โชยุไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย์รู้สึกว่าเหมือนยัง จืดๆไปนะคะ โอเคค่ะทุกคน พอเราชิมได้รสชาติที่เราแบบโอเคแล้วนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนร้านอาหารเลยนะคะ ที่เขาแบบว่าใส่ถ้วยกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบแปะลงไปที่จานนะคะ มีความแบบอยากทำเป็น professional นะคะ <laughs> จะได้แบบดูดีนะคะ เหมือนร้านทำ คน โอเค มันได้หนึ่งถ้วยพอดีเลยค่ะทุกคน โอ้ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ใช่แล้ว แล้วเราจะมาจัดจานเสิร์ฟด้วยอันนี้นะคะ สาหร่ายค่ะ ใส่เลย ค่ะทุกคน ใช่แล้ว ข้าวผัดกิมจิสไตล์เมย์เองนะคะ <laughs> ทำไม่ยากเลยนะคะ ขอแค่แบบเครื่องครบนะคะ ทำแป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ ปกตินะคะ ถ้าใครแบบว่าชอบใส่ไข่ดาวนะคะ ก็สามารถที่จะทอดไข่ดาวใส่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ <laughs> ไม่ได้ยั่วนะคะทุกคน อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะทุกคน มันได้กลิ่นแบบกิมจินะคะ แล้วก็เป็นผักกาด มันจะออกแบบเปรี้ยวนิดๆ แต่ไม่ได้แบบว่าเปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็ ผัดคู่กับหมูสามชั้นนะคะ กลิ่นหมูสามชั้นเนี่ยหอมมาก มันทำให้ข้าวผัดกิมจินะคะ อร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ ถือว่า จัดว่ารสชาติดีมากเลยนะคะ อืม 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 ใครที่ลดน้ำหนักนะคะ เมนูนี้แบบ <laughs> ไม่ได้เลยนะคะ หมูสามชั้นแบบจัดเต็มมากสำหรับเมย์นะคะ อืม เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเมย์กินด้วยอีกนะคะ <laughs> เปล่าเลยค่ะทุกคน อืม อร่อยจริงๆนะคะ แบบหยุดไม่ได้ ค่ะ เมย์ปิดคลิปก่อนละกันเนาะ <laughs> ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม ถ้าใครอยากให้เมย์ทำเมนูไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเมย์ทำให้ได้เนี่ย เมย์ก็จะทำให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย